วิธีเพิ่มพลังบุญให้กับชีวิตแบบง่ายๆ 1. การเพิ่มพลังบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เวลาตื่นเช้ามาขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ให้ท่องว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดี เห็นเขาใส่บาตรพระจูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขาด้วย เดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาพระวางขายอยู่ ก็ให้เอาจิตนึกอธิษฐาน ขอถวายดอกไม้เหล่านั้นเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัยโดยระลึกว่า พุทธสะธัมมสะ สังฆสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้พ่อค้าแม่ค้าดอกไม้นั้นด้วย เวลาไปไหนมาไหนเห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมถวายไฟเหล่านั้น บูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา 2. การเพิ่มพลังบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ การสร้างบุญที่เป็นมหากุศล อาทิเช่น การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตร หรือสร้างศาสนสถาน รวมถึงธรรมทานด้วย เพื่อลดวิบากกรรมหนักๆ สามารถทำได้ แม้แต่ผู้ที่มีเงินน้อย การทำบุญนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เหมือนที่หลายๆคนในปัจจุบันเข้าใจและติดเป็นค่านิยมกัน การทำบุญทุกอย่างไม่ว่าจะบุญเล็กบุญใหญ่ ให้ทำตามแต่กำลังของเราที่สามารถจะทำได้ และต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง แม้แต่เงินสลึงเดียวก็สามารถสร้างมหากุศลได้ ขอให้เพียงเงินนั้นบริสุทธิ์ไม่ได้ไปเบียดเบียนของใครมาก็พอ และที่สำคัญเจตนาตอนที่ทำต้องบริสุทธิ์ มีความยินดีในบุญที่ทำ เกิดความสุขและอิ่มเอมใจ นั่นแหละมหากุศลทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆก็ยังสร้างมหากุศลได้โดยการใช้แรงกายแรงใจในการช่วยสร้างหรือแม้แต่การไปชักชวนเป่าประกาศให้คนมาร่วมสร้างบุญและขออนุโมทนาบุญกับคนเหล่านั้นด้วยทุกครั้งก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกันอยู่ที่เจตนาและความตั้งใจเป็นที่ตั้ง สรุปสั้นๆว่าการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใดก็ได้บุญเช่นกัน ยิ่งการทำบุญใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากๆหรือสังคม บุญนั้นก็จะมากขึ้นทวีคูณไม่มีวันหมดอาทิเช่น สังฆทาน สร้างโรงทาน วิหารอุโบสถ ถนนเป็นต้น จนกว่าสิ่งก่อสร้างหรือศาสนสถานนั้นที่รวมสร้างจะพังทลายไป 3. การสวดภาวนาให้ได้บุญมากขึ้น การสวดภาวนาคาถาศักดิ์สิทธิ์หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้นทำได้ทำอย่างถูกวิธีนั้นจะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองเพราะพลังบุญพลังอำนาจของพระคาถาและมนตรานั้นจะถูกดึงเข้าสู่ตัวผู้สวดด้วย เคล็ดวิธีมีอยู่ว่าโดยก่อนสวดนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิที่พร้อมจะสวดแล้วขอให้ตั้งใจให้มั่นและอุทิศบุญทั้งหมดที่ตนเคยทำมานั้นส่งให้แด่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถาหรือมนตรานั้นๆด้วยซึ่งเป็นการเชื่อมบุญรูปแบบหนึ่งและหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอมีส่วนร่วมในบุญของท่านและขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่นที่ได้สวดคาถาและมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยเมื่อใดก็ตามที่มีคนอื่นสวดและกระทำเหมือนกับเรา เราก็จะได้บุญเพิ่มทุกครั้ง 4. การทำบุญด้วยการต่อชีวิตสัตว์ให้ได้บุญมากขึ้น การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์หรือต่อชีวิตสัตว์นั้นหลายคนเรียกว่าการสะเดาะเคราะห์ซึ่งก็แล้วแต่จิตจะพาไป แต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นการทำบุญใหญ่เป็นการช่วยต่อชีวิตต่อโชคชะตาให้เวลากับสัตว์ที่กำลังจะถึงตายให้ได้มีชีวิตอีกครั้ง และเคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์นั้นๆ เมื่อได้ซื้อมาหรือเจอณที่ใดก็ตาม ให้นำไปถวายกับพระสงฆ์เสียก่อน เพื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้น เหตุเพราะว่าพระสงฆ์ที่รับนั้นท่านบริสุทธิ์ และมีศีลมากกว่าเรา ท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากแล้ว บุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายเท่า จากนั้นก็ขอผาธิกรรมชำระหนี้สงฆ์ซื้อคืนมาจากท่าน ด้วยเงินเท่ากับจำนวนที่เราซื้อสัตว์นั้นมา วิธีนี้เป็นการเพิ่มบุญอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็นำไปปล่อยในที่อันสมควร อานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ถ้าใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า จากการที่ไปซื้อมาแล้วก็ไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้นอกจากได้บุญน้อยแล้ว แถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้นจะทำบุญทั้งทีควรฉลาดในการทำบุญด้วย 5. การทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์บุญมากขึ้น การทำสังฆทานควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหาร ขาวหวานผลไม้น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ผ้าไตรจีวรหรือผ้าขนหนูสีสุภาพ ยารักษาโรค และควรเพิ่มหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวรซึ้งในรสพระธรรม มีจิตใจที่เย็นสบายพ้นทุกข์ เคล็ดลับสำคัญ เครื่องสังฆทานและอาหารเหล่านี้ เราควรที่จะต้องไปถวายแด่พระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง แต่ถ้าหาไม่ได้หรือไม่ทราบ ให้เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานถวายแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง และพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทบทวี และหลังจากนั้นก็ให้อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งหมด และควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้พระแม่ธรณีและเทพเทวาทั้งปวง ท่านเป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ สรุปเมื่อท่านได้ทราบว่าทำบุญอะไร แล้วได้รับอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอย่างไร สมควรช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้อื่นได้ทราบด้วย เพราะเป็นการให้คนได้รู้ถึงอานิสงส์ของทำบุญในแต่ละอย่าง จะได้จำสืบต่อกันไปอย่างถูกต้อง ดังนั้นจึงสรุปว่าการทำบุญอะไรก็ตาม เมื่อได้ทำบุญแล้ว ก็ได้รับผลบุญในทันที กล่าวคือ ขณะที่ทำบุญนั้น สภาพจิตของเราตรงนั้นเป็นอย่างไร สุขใจไหม สบายใจไหม ภูมิใจไหม ตรงนี้ไม่ต้องถาม หวังว่าท่านที่เคยทำบุญมาแล้ว ก็จะตอบตนเองได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียว เมื่อเราได้ทำบุญ ผลของการทำบุญจะให้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยตรง แต่บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยอ้อม ไม่ตรงทีเดียว ในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า อานิสงส์แห่งการทำบุญนั้นไม่เหมือนกัน และผลบุญที่เราได้ทำนั้น รอให้ผลอยู่ตลอดเวลาแก่ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ ตราบเท่าที่ยังมีผลบุญอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าไม่ประมาท ถึงแม้ไม่มีอะไรจะทำบุญ เพียงแต่เห็นคนอื่นเขาทำบุญ แล้วทำใจให้เลื่อมใส ก็เป็นอันได้ทำบุญเหมือนกัน บุญชนิดนี้เรียกว่าบุญด้านปัตตานุโมทนามัย หรือบุญจากการอนุโมทนาบุญนั่นเอง ขออนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ สาธุ